โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมาเลี้ยวแลไหนอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอเอ้า เอ้า มาแล้วอ้าว อีกครั้งอ้าว อีกครั้งอ้าว คราวไหนอ้าว อีกครั้งอ้าว Come on อ้าว อีกครั้งอ้าว อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอ นะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอ
เต้นต่อเต้นต่อ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ Proud Night และแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณแคทรียา อิงลิชค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหอะไรมันกันขนาดนั้น
เต้นมันมาก
มันมาก มันมากขนาดนี้
พี่แคทคะ
ค่ะ
เพลงนี้นะคะนุ่นเต้นตั้งแต่สมัยนุ่นยังแบบว่าเด็กเด็กเด็กแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ เอ้ยสมัยนั้นพี่แคทก็เด็กเหมือนกัน
เด็ก
อย่าพูดขนาดนี้ถามเลยกี่ปีแล้วในวงการเนี่ย
ก็ประมาณ22 23 ปีแล้วค่ะ
โอ้ 22
โอ้ลูกโตพอดีเลย
ยาวนานจริงๆ
เข้าวงการ5 ขวบอะค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เป๊ะสวยมาตลอดคืออะไรรู้ไหมคะ
คือ
หุ่นดูเขาสิ
ก็หุ่นดีนะ
ว้ายเอาสีดำอำพรางอยู่เนี่ย
หุ่นดีนะ
เอางี้พี่เปิ้ลอยากหุ่นดีแบบพี่แคทหรือเปล่า
ทำไง
เขาต้องเต้นไงตัวแม่ค่ะ
อ๋อ
dance มาอยู่บนเวท
ท่าง่าย
ี
ท่าง่าย
พี่แคทสอนได้ไหมคะ
ท่าง่ายๆเลยท่าประจำของโอเคนะคะแค่นี้เองโอเคนะคะ
ไหนทำไง แต่มันไม่ผอมหรอกท่านี้มันพุงมันไม่แบนน่ะ
ไม่แล้วก็แบบไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยคือ อันนี้เป็นหลักแต่พอเพลงมาปุ๊บนี่คือแบบอยากจะเต้นท่าไหนก็เต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เขาต้องมีท่านะท่านะคาราโอเกะทุกที่นะต้องมานะเพลง
โอเค จริง
ถ้าคุณแคทเนี่ยหายหน้าไประยะหนึ่งไหมไม่ค่อยรับงานมาก
ก็จริงๆแล้วมีงานจ้างมีงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำแต่ไม่ได้ออกสื่ออะค่ะใช่
แต่ไม่เล่นหนังเล่นละคร เหรอ
ก็หายไปมา 2-3 ปีใช่ค่ะ
ระยะหนึ่ง เหรอ เนาะเพราะงั้นวันนี้เดี๋ยวเราคุยกันเอาเรื่องงานนะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องการดูแลร่างกายความสวยงามของตัวเองเรื่องครอบครัว
แล้วที่พลาดไม่ได้ด้วยความรัก
นั่น
เพราะอะไรรู้ไหมบอกว่าอยู่วง <laughs> เพราะว่าแคทเนี่ยอยู่วงการมานานแต่ไม่ค่อยได้ยินเรื่องหนุ่มๆเลย
พลาดก็ได้นะ พลาดก็ได้นะ
ใช่
เรื่องเสียไม่ได้ยินเลยนะคะหรือเรื่องใครมาจีบไม่ได้ยินเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจาะลึกถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้กับ
ดีแล้วค่ะ ค่ะ
Proud Night สักครู่ค่ะ กลับมาคุยกันต่อกับ Proud Night ในค่ำคืนวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราแคทรียา อิงลิช 20 กว่าปีในวงการบันเทิงแคทเคยคิดไหมว่าเราจะอยู่ได้ยาวนานขนาดนี้
ไม่อะค่ะไม่ได้คิดว่าอุ้ยแบบจะโด่งดังอะไรมากมายคือชีวิตในวงการของแคทนี่ค่อนข้างที่จะแบบไปได้เรื่อยๆมันเป็น step ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
ไปเรื่อยๆในวงการ
อยู่เรื่อยๆใช่ค่ะ
จริงๆแล้วการเข้าวงการของพี่แคทนี่เหมือนเป็น step วัยรุ่นในยุคนั้นไหมคะเดินผ่านมาแล้วมีแบบ
แมวมอง
แมวมอง
ใช่ตอนนั้นมีแมวมองจริง
มีพี่ก็มีแมวมองแล้วเราใครมอง
ใช่เนาะ
ของหนู
คนเห็นเองไม่มีใครมอง
ของหนูหมาเมินเลยค่ะพี่
คุณมายุรายิงมานี่ตอบไม่ถูก
เพราะสมัยนั้น ก็จะมีแมวมองของแคทนี่ไปมองแถว่ไหนอ่ะ
จริงใช กำลังเดินกลับบ้านจากโรงเรียนนะคะเดินกับน้องชายเขาว่าเออน้องน้องน้องเดี๋ยวก่อนค่ะคือแล้วแบบพอยิ้มปุ๊บนี่คือแบบว้าย
ฮะ
คือ
ทำไมอะคะอ๋อใส่
ดัดฟัน
ดัดฟันอยู
เด็กดัด่
ฟัน
ใช่ค่ะเขาก็แบบว้าย
ฟัน โอ
คือเขาก็ยัง้พาไป casting ไป test โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือติดอยู่ที่ว่าดัดฟันอยู่
มีเด็ก
ก็เลยไม่ได้สักทีจน พอเอาเหล็กออกปุ๊บคือได้โฆษณาอาทิตย์นั้นเลย
โอ้โห
อ๋อมีแวว
คุณพ่อคุณแม่ไม่หวงเหรอคะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากจะให้เข้าวงการเท่าไหร่อะค่ะแต่คือ
อ้อ
ใจรักตั้งแต่เด็กในการที่แบบได้อยู่บน
อืม
คือชอบพอได้
เวทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
ลอง
ชอบ
อืม
ชอบ
คือแบบชอบการแสดงชอบเต้นชอบร้องเพลงคือแบบอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านเนี้ยคือชอบมากพอได้เข้าวงการก็มันเหมือนแบบใจรักมากกว่า
อืม
โอ้มันใช่
แ
อืม
เลย
ต่ก็เริ่มตอนอายุน้อยเข้าใจนะคะถ้า
อืม
อืม
คุณพ่อคุณแม่จะเป็นห่วงเพราะว่า10
ใช
ก่ว่าเองแต่
10 กว่าเอง
ใช่ค่ะ
ผลงานเรื่องแรกที่เปรี้ยงเลยของพี่แคท
น่าจะคุณหญิงจอมแก่นแต่อันนั้นคือละ
อืม
โอ้นี่เขาจำได้หมดเลย
ดูด้วยเหรอ ผู้หญิงคนนี้ดูด้วยเหรอ
คุณผู้ชมคะ เล่นคุณหญิงจอมแก่นน่ารักมาก
อ่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หนูเป็นแฟนคลับหนูจำตอนใส่รองเท้าสเก็ตได้อยู่เลย
อ๋อใช่ใช่
โอ้
อะ
มาเลยสเก็ต
โห
โอ้
ใช่
มาตัวจริง
เด็กมากตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
โอ้ใช่ น่าจะประมาณ14ค่ะ
โอ้โ
โอ้ก็กำลัง
น่าจะประมาณ
หเด็กจัง
เริ่ม
14
เลย
สาวกำลังเริ่มสาว
14 15ค่ะละครเรื่องนี้แบบให้ปีนรั้วก็ปีนให้ปีนต้นไม้ก็ปีนคือแบบว่าอยากให้ทำอะไรทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชอบ
แต่น่าจะเหมาะกับบทแก่นๆรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น
ใช่แล้วตอนนั้นนางเอกยุคนั้นยังไม่มีใครแบบแก่นเซียวขนาดนี้
อืม
ใครเป็นพระเอกนะเรื่องนั้น
พี่โมด
อ๋อคุณประโมทคุณ
ฮะ
ปราโมทใช
เต๋ารุ่นนั้นรุ่นประโมทรุ่นคุณเต๋า
่รุ่นนั้นเลยค่ะ
พี่ตาเกิดมาแบบนี้อย่างของนุ่นนะนุ่นจำได้ว่าคุณหญิงจอมแก่นเขาชอบ
รุ่นนั้น
ก่อนหน้านั้นจะมีอันหนึ่งที่ถึงพ่อสังเขป
แต่ ใช่อัน
อันนี้
ใช
อันนี้เริ่มเป็น่แบบวัยรุ่นขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแก๊งมีแบบน้ำ
ก็ดัง ก็ดัง
New Kid
ใสใจจริง
ใช่ใช่จะเป็นแก๊ง New Kid ตอนนั้นก็มีสายฟ้ามีบอยสเกาใช่ไหมคะมี
นี่แหละเข้า
แอนทองผสม
มารุ่นนี้มีคุณนัทมีเรีย
มีนัทมีเลียมีแอนทองผสมมีต่ายสายทานใช่ธัญญาด้วย
สมัยนี้จะฮิตลูกครึ่งธัญญา
ธัญญาด้วย
อ๋อเป็น
สมัยนี้ก็จะฮิตหน้า
ใช่
เทรนด์
ลูกครึ่งเป็นเทรนด์ใช่
เป็นเทรนด์ลูกครึ่งคลาวเดียจะถ่ายแบบด้วยกันบ่อยมากกวนลูกครึ่งหน้าตาลูกครึ่ง
หลายคนยังอยู่ในวงการหลายคนก็มีเฟดไปบ้างไปแต่งงานไปมีครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
รุ่นนั้นเนี่ยนะสมัยนั้นนะเขาจะฮิตเทรนด์หน้าตาจะเป็นลูกครึ่งหมด
แหมพูดถึงคำว่าสมัยนั้นสมัยนั้นสมัยนั้น20 กว่าปีแล้วที่แคทคร่ำวอร์ดมาในวงการนี้
ค่ะ
เรามาดูพัฒนาการของเขากันดีกว่า
เฮ้ย
เงย
จริงเหรอพี่ป้อ
พัฒนาการในเรื่องความสวยใช่ไหม
แฟนพันธุ์แท้อย่างเธอน่ะ
ไว้
จริงหรือจริงหรือ
จะเห็นพัฒนาการของเขากันหรือเปล่
โอ้ยกลัวหน้าตัวเองมาก
มาดู
า
ดูด้วยนะ
เลยอ่ะ
ไหนเอาตั้งแต่แรก
เย้ รูปแรกก่อนที่อายุเท่าไหร่ให้ทายว่าอายุเท่าไหร่
โอ้ยน่าจะประมาณ15 16 ไม่รู้
เขาจะจำไม่ได้
จำไม่ได้
ฮะ
18แล้ว
18
18 18อ่ะ
หน้าไม่อูมจัง
ถัดมา
18 โอ
ชวิง้
อันนี้จำได้
เรามีรูปนี้เรามีรูปนี้
ไอ้ จริงหรือเปล่า
ขอเลยนะ
เดี๋ยวดิ
ให้ทายก่อนขออะไร
ทายสิอู้นี่ปี 2535
อันนี้ไม่นาน
โอ้
อันนี้ไม่นานนี้ใช่ค่ะอัลบั้มสุดท้าย
เซ็กซี่มาก
2010 แสดง
ไป
โอ
อันไหนก่อน
อันนั้นก่อนหน้านั้นใช่
้อันนี้ดูซิ่งซ่ามหาปลัยนะ
นี่นี่อ
แสดงโอ้โ
ปีเดียวกัน
อกแนวเซ็กซี่
หเริ่มเป็นสาวนะ
อันนี้อัลบั้มเดียวกัน
อะไรไม่เหมือนกัน
ไม่รู้อะไรรู้แต่ว่าพุงสวย
โอ้แม่เจ้า
เตรียมเลยนะเตรียมเลยนะ 1 2 3
เปิดสิ
หุ่นดีจริงๆผู้หญิงคนนี้
รูปร่างดีมาก
ตายแล้วพระเจ้าช่วย
ทำให้คิดว่าไงรู้ไหม
2011
คนเราเนี่ยรูปร่างมันปั้นได้นะด้วยตัวของเราเองใช่ไหมฮะ
ใช่
สอน
ปั้นยังไงปั้นยังไงบอกคุณผู้ชมทางบ้านวิธีปั้น
คุณผู้ชมหน่อย เอา
มาเลยขอเคล็ดลับเลย
ง่ายๆถ้าสบายๆวันละนิดๆหน่อยๆก็ได้
ให้ยืนก่อนไหมยืนก่อนยืนก่อน
โชว์หน่อย
หรอ
จริงๆเพราะคุณดีจริงๆ
จะได้ดูไส้ดูพุงอ่ะโอ้โห
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ดูซะก่อนว่านี่เห็นไห
โ
นี
มดีดีดู
หหุ่นดี่จริงๆเสียจริง
ซะก่อน
ทำยังไงคะพี่แคท
ทำยังไงอ่ะ
เอาสอนมาลุกเป็นเพื่อนพี่แคทก่อน
ๆโอ้โห
ลุกมาเป็นเพื่อน
เอาท่าง่ายๆ
อ่ะสอนหน่อยเร็ว
แน่มา
จะ
เอาอะไรก่อน
เอาพุงค่ะพุ
ลดนะพุงเหรอ
พุ ง
งหลามาก
พุงจริงๆแล้วมันจะต้องนอนบนพื้นเขาเรียกว่าทำ crunch คือมันเหมือนแบบว่าเราใช่ค่ะคือเรานอนลงปุ๊บเนี่ยคือแทนที่เราจะแบบใช้หลังดันตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้
แค่เกร็งหน้าท้องตรงนี้เท่านั้นเอง
ให้ feel ตรงไหนล่ะ
ย เราจะ feel ตรงนี้
แค่นี้ให้มัน feel ตรงนี้
ใช่
เนี่ยจริงๆเรายืนก็ยังทำได้แค่นี้ใช้หน้าท้องอย่างเดียวอย่าใช้หลัง
ใช่
มีคนบอกว่าขับรถ
ฮะ
ให้นั่งแล้ว
เกร็งหน้า
ให้
เกร็งหน้าท้องไป
ท้อง
เกร็ง
ตลอดเวลา
ใช
ใช่จริงๆจะช่วยได้เยอะมาก
จะช่ว่ยได้ให้เกร็งให้มีความรู้สึกว่าข้างหน้ากับข้างหลังติดกัน
ฮะ
จริงๆ
บางทีเวลานอนอ่านหนังสืออยู่กับพื้นอยู่กับที่นอนก็ได้ก็ยกเข่าขึ้น
ค่ะ
ฮะ
ยกตัวขึ้นให้เป็นแพลงก์
อ๋อ
อยู่อย่างนั้นสัก10 วิแล้วก็พักลองดูก็ได้อะ
เอาละ
เดี๋ยว
ว้า
นี่แหละ
ทำให้
วเหรอไหวเหรอไหวเหรอ
ความน่ารักนี่แหละ
คืออย่างเวลาที่เราอยู่บ้าน
สมมติ
โอ้โหหุ่นดีจริงๆ
นอนอ่านหนังสือ
อ่าน
หุ่นดี
ปึ๊บ
หนังสือ
หุ่นดีมากชอบจริงๆเลย
ยก
แล้วก็อ่านไปด้วย
อ่านอยู่อย่างเงี้ย
ท่านที่ทำได้ไหมที่คุณบัวขาวบอก
แล้วก็พัก ใช
มันจะเกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วน
่ แล้วอยู่อย่างเงี้ย ค่ะ
ก็คือเราก็อาจ
ทำไปเรื่อยๆ
คือแล้วแต่เราเลยค่ะเราจะทำ
จะได้สักขึ้นบรรทัดที่3เราก็เริ่ม <laughs> แบบว่า
ปรากฏความรู้สึกไปอยู่ที่พุงหมด
ไม่เอาแล้ว
ครั้งแรกอาจจะ10ครั้งต่อไป20อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำเรื่อยๆมันจะได้ผล
ค่ะ
นี่คือหน้าท้องอยากได้ตรงอื่นไหม
หน้าท้อง
นี
มีตรง่อื่นไหม
โดนบ่อยมากเลยโจนแซว
ก้น
อะไร
อะไร
บ๊ายบายนะคะ มาเลย
ไม่ก็เวลาจะโบกมือให้ใครก็เอามือประคองไว้สิ
แล้วก็หัดเกร็งค่ะ ก็ถ้าอย่างนั้นอย่าบอกอย่างนั้นสิคะ
ตัน ต้องบอกไงคะ
กำลังสวย
ใช่อ่ะไหนลองบอกว่าวิธีทำยังไงคะ
คืออย่างนี้
อ๋อ
บันไดที่ขั้นบันไดได้เนาะขั้นบันไดขั้นบันได
ได้เหมือนกัน แล้วก็ปล่อยก้นลงมาปึ๊บ
ใช่แล้วตรงนี้เป็นสไลด์ตรงนี้ขึ้นมา
แล้วก็ให้แขน 90 องศาแล้วก็ขึ้น
พี่แคทดูทำหน้าชิลมากเลยอะ
นี่ น่าชิวว่าไม่มีเหนื่อย
นะ
ทำอย่างนี้
ไม่มีเหนื่อย
โดนลองซิ ไม่ฟิตสุดละ
ลง
1
หนึ่ง
ขึ้น
2
ตายตาย
เห็นไหมง่ายมากเลย
3
วันละ3เซตก็ได้
จะดีเหรอเปิ้ล
วันละ 3 เซต
ลองดูลองดู
วันละ 3 เซต
ใช่10 ครั้ง
อีกอันหนึ่งที่ได้ยินมาว่าเป็นการออกกำลังแบบใหม่ ซึ่งแคทเนี่ยก็ไปลองทำดูแล้วก็ช่อบ
อ๋อใช
อันไหนคะ
ผ้าเกี่ยวกับเรื่องของปี
โอ้โ
อ๋อ
นผ้า
อันนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่กีฬาค่ะ
ห ทุกคนคิดว่าเป็นโยคะฟลาย
มันเป็นการออกกำลังแต่ว่ามันคือคนจะเข้าใจผิดว่านี่คือโยคะฟลายจริงๆแล้วไม่ใช่
มันคือ
โยคะฟลายนี่คือแบบจะลอยจากพื้นประมาณแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่แคทเล่นนี่คือขึ้นไป10 เมตร
10 เมตร
<laughs> มันก็คนละเรื่องเลยเขาเรียกว่ากายกรรม
นุ่มมีภาพตัวอย่างซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Talk of the Town มากๆของปีที่แล้ว
เออเออ เออ
ไปดูมาด้วย
อะไรคะ
มีบัตรคอนเสิร์ตด้วย
เย้
จริงๆให้ไปชมก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่แคทมาเล่าให้ฟังไปชมกันค่ะ
เป็นไงล่ะ
โอ้
ดูแล้วก็ทึ่งไปด้วย
จริงๆ
ต้องแข็งแรงร่างกายต้องแข็งแรงนี่ดูแล้วสวยงามนะพริ้วทีเดียวฝึกนานไหมคะ
ใช่
เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนเดียว
เดือนเดียวเหรอ
เดือนเดียวค่ะ
พอเห็นคุณธัญญาก็ไปฝึกด้วยกันมีคุณธัญญาคุณจ๋ายศน
ใช่ มีนีกใช่ค่ะ
น้องแคทแล้วก็คุณนุก โดยมีครูคือ
เล้งค่ะใช่
โอ้เลี้ยงเก่งมากก็จับ
เดือน
ก็
เอาอยู่เลยอ่ะ
เดียวเดือนเดียวทำได้ยังไงเพราะว่าจริงๆนี่ต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะนี้
ใช่คือฝึกหนักมากวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า5 ชั่วโมงอะค่ะเดือนหนึ่งคือเล่นทุกวันทุกวันทุกวัน
ได้ยินว่าเวลาแคทจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็จะมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เรียกว่าตั้งใจแล้วก็คร่ำเคร่งมาก
ค่ะ มาก เป็นคนละเอียดมากบางทีละเอียดเกินไปคือถ้าได้รับงานอะไรมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบถ่ายละครเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือแคทจะเป็นคนที่ชอบคิดเยอะคือแบบคิดเผื่อทุกอย่างคือแบบเอ๊ะเอ๊ะเราทำอย่างนี้เอ๊ะต้องมีอันนี้ด้วยมันจะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบบางครั้งก็แบบเอ๊ะเออลืมนึกไปว่าเราควรที่จะแบบสบายกว่านี้ไหม
นะ
เป็นพวก perfectionist
โอ้มาก
เต็มที่ต้องทุกอย่างต้อง perfect ให้แบบสมบูรณ์แบบ
อ่าใช่ใช่ทำอะไรต้องทำเต็มที่ perfect
คือแคทเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าทำงานอะไรปุ๊บนี่คือแคทจะเต็มที่จริงๆจนแบบบางครั้งจู้จี้จุกจิกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไม่เชื่อหรอก
อะไร
อ๋อ
จร
อะไรจะเมาอะไร
perfect ขนาดไหนรู้ไหม
ิงๆ ค่ะ
ว่า
หลับอยู่ยังตื่นขึ้นมากระเด้งดึงมา
พร้อม
แบบสวยทำงานได้เลยอ่ะ
อ๋อพร้อมทำงานตลอด
พร้อมทำงานตลอดขนาดนั้นเลย
ยังไงยังไงไม่เข้าใจ
มันไม่ได้ถึงกับแต่งหน้าหรืออะไรอย่างงี้แต่คือแบบเป็นคนที่
เล่าสิ
alert อะค่ะ คือหลับอยู่ตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้จัดการอยู่ด้วยก็ประมาณตี 2ตี 3ได้มั้งแล้วเขาจะปลุกเรื่องอะไรก็ไม่รู้คือแบบเอ๊ะจะสะกิดยังไงไม่ให้แบบตกใจอะไรเงี้ยก็สะกิด
แคทแคทแคท
พี่แคท อะไรเหรอพร้อมปะ
ฮะ
อะไรเงี้ย
พร้อมได้เลย
คือพร้อมตลอดเลย
พร้อมตลอดอย่างนี้สมมติว่าถ้าถ่ายละครหรือทำงานมีแอบงีบไหมคะ
มี
ก็จะเป็นอย่างนี้เหรอเวลาใครสะกิดปุ๊บ
คือแบบว่าโอเค5 4 3 2พร้อมเลยค่ะเลย
แล้วจับขนตาไปด้วยใช่ไหมหมอตื่นมาก็จับขนตาไปด้วยทั้งที่ไม่มีขนตาจับไปด้วยห่วงขนตา
ไม่ฝันค่ะละเมอ
ละมือใช่ไหม
เพราะว่าคือแบบเป็นคนที่ห่วงขนตาปลอมมากเพราะว่าเป็นคนที่น้ำตาซึม
อืม
ก็เลยแบบเอ๊ะหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าจนเอามาละเมอค่ะคือลุกขึ้นมาแล้วก็แบบ
ทั้งที่ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ค่ะแล้วแบบผู้จัดการก็แบบว่า
ไม่ได้ใส่ขนตาด้วย
พี่แคทคะ พี่แคทเป็นไร ขนตาหลุดขนตาหลุด พี่แคทไม่ได้ใส่นี่คะละเมอป่ะคะ
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ละเมอค่ะหลับต่อ
จะขยับจับขนตาไปด้วย
เพราะฉะนั้นเหมือน
พร้อมตลอดค่ะพร้อมตลอด
จิตใต้สำนึกเนี่ยบอกเลยว่าฉันต้องทำงานแบบพร้อมอย่างนี้ต้องแชร์กับพี่ตั๊ก
เฮ้ยพี่ไม่นอนตามกองถ่ายอ๋อกลัวหน้าย่น
จริงเหรอคะ
โอ้ อันนี้หนักกว่าอันนี้เอาจริง
ไม่มีได้เห็น ไม่มีได้เห็นถ้าไม่มีก็นั่งอยู่งั้นน่ะ ไม่รู้สึกกลัวอะไรรู้ไหมกลัวลงนอนแล้วกลัวไม่สวย
อ๋อ
เดี๋ยวปากอ้าหรือเปล่าหน้าตรงนี้จะมีรอยไหมก็เลยยอมทนอยู่อย่างนั้นนะไม่เคยนอนในกองถ่าย
อุ๊ยตายแล้ว
ถ้าในกองมันก็จะต้องมีท่าแบบว่าแบบระวังหน้าอะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
ต้องมีท่า ใช่ใช่ไม่ก็นอน
โอ้ คือแบบ
ขอบโต๊ะใช่ไหมคะ
คือขอบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
ขอบโต๊ะเดี๋ยวไม่สวย
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจะนอนแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยใช่
ยับยนยูยี่ไม่ได้
อุ๊ยตายแล้ว
ค่ะเดี๋ยวหน้าเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
แคทก็ถามครั้งแล้วคุณนอนไงอ่ะ
ต้องอธิบายก่อน
ทำเลย
อ่ะ
คือรับผิดชอบนะถ้าเกิดเซ็ตผมยากเงี้ยก็จะไม่นอนต้องอดทนกิน
ค่ะ อ่า
ต้อง
อ่า
กาแฟว่าไปแต่ถ้า
อดทน
อืม
เกิดแบบ
ไม่ไหวแล้ว
อัพเบรก 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแล้วว่าแล้ว
คนนี้นอนหมดสภาพเอาคุยกันมาแล้วนะเรื่องความเป๊ะเรื่อง perfect เรื่องรูปร่างเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าจะเป็นเรื่องของครอบครัว แล้วเรื่องของหัวใจวันนี้สัญญาแล้วว่าจะตอบนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวถามแน่นอนกับพราวไนท์ค่ะสักครู่ค่ะ
ต้องตอบนะไปที่ไหนขอให้มีความสุขนะพ่ออะไรเงี้ย แคทก็เลยคุยกับพ่อแบบ พ่อสู้มาตลอดเลยพ่อเป็นฮีโร่นะพ่อ ถ้าจะเป็นคู่ชีวิตเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เข้าใจในการทำงานของแคทแล้วก็เป็นคนที่เราไว้ใจเขาเขาไว้ใจเราเลยเพราะว่าเรายังไม่
เจอยัง เจอยัง
แน่ใจ
มียัง
เจอแล้วเจอละ